สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เลิกงานมากกับมาเฮ็ดสวนเนาะสิมาทานเฮ็ดหญ้าตัดหญ้าจักหน่อยบ่แม่นหญ้าดอกต้นไม้พี่น้องต้นไม้ มันเลาะใบมันออกเพราะว่าต้นกุหลาบมันสิขึ้นทับกันนะจ๊ะ เลยเห็นบอกกันไกลไง ชิงชิงชิง มาเลยพี่น้องเด้อ มาน้ำกัน เดี๋ยว
ไปจับอย่างนั้นเลยมันไม่สวย
เดี๋ยวพี่เล่มเอา ตรงหัวพี่มันยาวไปเนาะ มันโค่นทับหัวพี่ พี่น้องไม่ให้สวนน้ำกันนะจ้าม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 าให้สวนน้ำกัน ฮะ ฝรั่งคุยกัน ฝรั่งข้างบ้านก็คุยกันพี่น้อง เซสะอยู่ คุยกัน สปริงแล้วนะคะหน้าสปริงแล้วเริ่มเข้าสปริงแล้วพี่น้อง ยังไง ไม่อยากให้ตัดหญ้าจริงได้ไหม หลายๆบ้านก็ตัดหญ้ากันพี่น้องมื้อนี้มันมันมันบ่มีแดดแต่แต่มันนั่นบ่มีฝนนะพี่น้องหลายๆเฮียนทางพุ่นก็ตัดหญ้าได้ยินเสียงรถอันได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าบ่พี่น้อง ข่อยก็มาตัดเล็ม ใบไม้ก็คือกันเพราะว่ามันกำลังขึ้นแล้วมันเป็นหน้าสปริงนะจ้ามันเพิ่งเข้าสปริงได้ อาทิตย์นึงแล้วพี่น้อง มาซอยกันนะจ้ามาซอยกันตัด โอ้โห มองบนนะพี่น้อง พี่น้องเล็กสวัสดีที่จะลงมาแล้ว กำลังมาคุยน้ำพี่น้องทางบ้านเพิ่นมาคุยน้ำเพิ่นมาถาม ไปเลยตัดออก พี่น้องมาช่วยกันเห็ดด้วยจ้า มาช่วยกันเห็ดสวน นี่ประคองคนฝั่งโน้น เก๊กะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน
ตามพี่ <laughs> พี่น้องเห็นบ่ บ่เห็นบ่เห็น ต้นแน่ ต้นอันนี้มันจะขึ้นงานนะพี่เนาะต้นใน ดอกอะไรนะดอกไอริสเนาะ ขึ้นงาน มันเป็นหนามพี่น้องต้นนี้มันเป็นหนามมาอยากจับมัน กรรไกรตัดเอา กรรไกรตัดจับเอา มันเป็นหนาม เออ เห็นดีบ่ โอ้ย ตรงดากกล้องก้น ใส่กล้อง พี่น้องเบิ้งหนาม ให้พี่น้องเบิ้ง เห็นว่ามันเป็นหนามไหมหนามคม เห็นไหมหนามคมมาขนาดเลยนี่ นี่ หนามบางอย่างคม ไม่อยากจับมัน บ้านเฮาก็ว่ามันหนามมันหยังก็ ต้นอีหยังบักเล็บแมว ต้นบักเล็บแมว บ้านพี่หมายเรียกต้นเล็บแมวเป็นต้นอะไร บักเมา บักเมาไป บักเมาคนเราจะบักเมาคือกันบักเมา น้องเห็นบ่เนี่ยกุหลาบจ้า กุหลาบมันจะขึ้นงามงามได้หนานั่นมามันจะเป็นเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งดอกมันตัวอย่างว่ามันจะขึ้นมาจะเป็นดอกงามขนาดใดให้พี่น้องเบิ่งตรงนี้ เป็นสีชมพู เป็นคล้ายๆดอกบัวนะพี่น้องมันเป็นคล้ายๆดอกบัว งามๆอันนี้กับกุหลาบคือกันกำลังขึ้น อันนี้ก็เป็นดอกไม้กำลังขึ้นหลาย ทั้งหัวมีแต่ดอกไม้พี่น้องเห็นบ่ ดอกนี่เป็นหอมๆแน่ มีอยู่มีดอกเนี่ยที่หอมอย่างเดียวดอกอื่นบ่หอมเด้ ตั้งอยู่อังกฤษมากก็ได้มีดอกนี่ที่หอมอย่างเดียวเนาะพี่ไม้เนาะ ดอกอื่นไม่มีหอมเลยดอกเนี่ยหอม สีม่วงหอม เนี่ยพี่น้องเห็นปะ งามกำลังขึ้นหลาย ทั้งที่เป็นสีม่วงจ้า เป็นสีม่วงอันนี้เป็นสีขาวจ้า วันนี้เป็นสีขาวพี่น้อง เดี๋ยวมันยังออกดอกมันจะเป็นสีขาวพรึบเลยมองนี้ เนี่ย พี่น้องแต่เบิ่งเด้อ มันสีงามก็จะพี่น้องเห็นได้เห็น เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวอย่างมัน งามหลาย ถึงหนานั่นที่มีอันทิวลิปแซมมานำพี่น้อง มีต้นทิวลิปแซมมานำ ต้นทิวลิปจ้ะ แซมมานำ ที่เฮาหน่อยเขาก็ปลูกทุกอย่างนั่นแหละ ปลูกอันแซมกันเอาอีกบ่โดนจะพี่น้องดอกไม้ขางหัวนี่ขางที่หัวนะ ก็สิงามก็จะพี่น้องเห็นนี่แหละงามไปอย่างนี้เลยเดี๋ยวพี่น้องสิเห็น บ่โดนนี่บ่โดนกำลังอันนี้ใบ กุหลาบขึ้นแล้วจ้ากุหลาบกำลังขึ้นแล้ว ขึ้นหลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องก็จะเห็นขึ้น พรึบขางที่หัวมันเลย มีแต่ดอกงามๆพี่น้องย้ำดอกออกดอกกระจายพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเนาะ
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะปู่นะ
ว่างาม
ขนเต็มหมดแล้วเนี่ย
ให้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่า
อายุ กบมีขน
กบมีขน
ขนเต็มเลย ปู่โสม
พี่เราสิขอหวยจ้ะ ดูก้นมันดูก้นดูก้นดูก้นกบไม่ใช่ก้นมันก้นกบ
ก่อนมันมีแตะขี้
มีแต่ขี้กบ ก็มีแต่ขี้กบ พี่น้องโต๊ะกับท่านกล้าเปิดเพราะมันมันมีแดด มีแต่ร่มกันเล่นเอาผ้านี่ปิดไว้โต๊ะอันสวนเนาะน้ำมันมีแดดก็มานั่งกัน
มีดอกสีเหลืองด้วยเนี่ย
อืม มีอันนี้เป็นดอกปะ
เป็นดอกแล้ว
ดอกไม้เริ่มออกเป็นดอกแล้วพี่น้องปะ
ดอก
เอื้อยแล้วเอามาอันมาแขวนไว้ข้างหัว เห็นยังก็มาแขวนไว้เมื่อในกระไดกระเปาะตะแปะ
อันนี้ไม่มีอะไรมีแต่หญ้า
นั่นน่ะ อันนี้เป็นหญ้า
จะไปหามัน
อันนี้เริ่มเริ่มเป็นดอกแล้วเนาะ พี่น้องถุงมือก็ขาด
มันใส่ถุงแล้วมันมี
พี่น้อง อันต้นจบกับมาที่สวนคือเก่าจ้ะมาสวน มาสวนหลังบ้านค่ะ
ใบ
ผลไม้หลักไม้คือเก่าจักหน่อย อันมินอันอะไรนะ อะไรนะ นี่นะ
มิน
เออ
สาระแหน่
สาระเน ไม่ใช่สาระเนสาระเน กำลังจะขึ้นนะจ้าสาระเนสาระเนจ้าขึ้นแล้ว ขึ้นหลายแล้ว โอเคนะพี่น้องจังใดคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน อันขอบคุณหลายๆคนที่ติดตาม ช่อง TAN Traveler นะคะ อย่าลืมนะคะ ช่อง TAN Traveler คนเดินทางเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จังสันก็แค่นี้ก็เนาะค่ะสิไปเฮ็ดงานบ้านต่อแล้วเนาะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ